สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมานั่งรถไฟนะครับที่จะเริ่มต้นจาก ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับจากเทอร์มินอลสองนะครับในชั้นสอง เมื่อเราเดินออกมานะครับทางด้านลานจอดรถนะครับผ่านเซเว่นมานี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปนะครับเส้นทางนี้ที่จะออก ไปที่ลานจอดรถแล้วก็นี่ครับเขาจะมีป้ายบอกว่ารถไฟฟ้าสีแดงนะครับ ตรงบริเวณเส้นทางนี้เลยนะครับ ที่อยู่ซ้ายมือนั้นจะเป็นที่ลานจอดรถนะครับส่วนด้านขวามือนั้น มันจะมีร้านอาหารนะครับถ้าตรงไปก็เป็นลานจอดรถนะครับ เราก็จะเลี้ยวมีลูกศรบอกนะครับ ตรงกระจกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนั้นนะครับสามารถที่จะมองเห็นวิว สนามบินได้เลยนะครับเราเดินต่อไปนะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับให้เราเลี้ยวซ้ายขึ้นไป สถานีรถไฟฟ้านะครับ เราก็ไปตามเส้นทาง สะดวกสบายมากเลยนะครับ นะครับก็จะมีป้ายบอกเราเป็นระยะระยะเลยนะครับสถานีรถไฟฟ้านะครับ เราก็เดินมาตามเส้นทางนี้ถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาจากต่างจังหวัด เพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟฟ้านะครับสายสีแดงจะไปลงที่สถานีบางซื่อนะเพื่อที่จะต่อรถไฟสายอื่นนะครับก็สามารถที่จะไปต่อเชื่อมที่สถานีกลางบางซื่อได้เลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศตรงบริเวณสะพานที่เชื่อมต่อไปที่ จากท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับไปที่สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับ เพื่อที่จะนั่งไปที่ สถานี กลางบางซื่อนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะมองเห็น ท้องถนนที่อยู่ด้านล่างถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ จะมองเห็นวิวนี่ ที่อยู่ด้านบนแล้วก็มองเห็นวิว ทางรถไฟฟ้านะครับสายสีแดง เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับมีป้ายบอกว่าทางเข้าสถานีนะครับ ก็จะมีด้านด้านลิฟต์ลงนะครับครับก็มีนะครับ ตรงทางด้านข้างของทางเดินนี้นะครับก็จะมีป้ายแผนที่ทางรถไฟนะครับให้เราได้ศึกษาดูเส้นทางนะครับ นะครับตรงนี้ที่ผมจะเข้าไป ทางที่จะขึ้นไปรถไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะไปบางซื่อ เขาก็ให้เราได้สแกน หรือว่าวัดอุณหภูมินะครับถ้าไม่สแกนสแกนแล้วก็ลงลายมือชื่อ ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังเปิดให้บริการฟรีนะครับตอนแรก ผมเห็นว่าเปิดฟรีสามเดือนคือเริ่มตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแล้วนะครับ แต่ว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังเปิดให้บริการ ให้กับประชาชนฟรีนะครับเพราะนั้น ท่านผู้ชมนะครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือว่าจะเข้าไปฉีดวัคซีนนะครับที่ ศูนย์ฉีดวัคซีนนะครับกลางบางซื่อ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะลงจากเครื่องบินนะครับแล้วก็เดินมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยไปที่ที่สถานีกลางบางซื่อ ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากเลยครับตอนนี้ผมจะเดินไป ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับเพื่อที่จะขึ้น ไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับที่จะวิ่งมาจาก สถานีรังสิตนะครับเพื่อที่จะไปสถานีบางซื่อนะครับขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ ตรงบันไดเลื่อนนี่ก็สูงชันอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม พอขึ้นมาด้านบนนะครับเราสามารถที่จะมองเห็นวิวลานจอดเครื่องบินสนามบินดอนเมืองนะครับ เราก็จะมองเห็นวิวเห็นรันเวย์นะครับถ้ามีเครื่องขึ้นเครื่องลงก็จะเห็น เครื่องบิน take off และก็ landing เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นวิวที่อยู่ตรงบริเวณ นี้นะครับเป็นวิวที่สวยงามมากเลยนะครับอยู่ชั้นที่สูงเราสามารถที่จะมองลงไปในสนามบินดอนเมืองได้ เห็นลานจอดเครื่องบินเห็นเครื่องบินได้ อย่างสวยงามเลยนะครับ ตรงสถานี ดอนเมืองนี้นะครับฝั่งที่อยู่ทาง ด้านท่าอากาศยานดอนเมืองนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็รอรถไฟ เพื่อที่จะ มานะครับก็ไม่รู้ว่าเมื่ออะไรจะมาถึงนะครับ เราก็ดูวิวไปก่อนก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ นี่รถไฟมาแล้วครับรถไฟที่มาจากรังสิตนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่ บางซื่อนะครับที่
กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ สาม กรุณายืนห่างจากขอบชานชาลา The train to
ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ ที่รถไฟฟ้าสีแดงแล้วนะครับ โอ้เสียงเงียบมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมมองทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นวิวที่ เป็นวิวของสนามบินนะครับ เห็นหอบังคับการบิน นี่ครับ แอร์เย็นฉ่ำเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับแต่ละสถานี เส้นทางสายสีแดงนี่ครับมีสถานีทั้งหมดอยู่สิบสถานีนะครับ โอ้นี่ครับเห็นวิวที่อยู่ด้านล่าง ครับอากาศเย็นดีมากนะครับเสียงเงียบมาก สามารถที่จะยืนดูวิว ที่อยู่ ด้านนอกนั้นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ครับตอนนี้รถไฟก็มาถึงสถานีทุ่งสองห้องแล้วนะครับ ทางรถไฟฟ้านะครับเขาก็จะประกาศ ให้เราทราบนะครับว่าประตูจะเปิดออกทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้เตรียมตัวในการ ออกมาจากรถไฟฟ้าที่ทางด้านซ้ายนะครับ ประตูซ้ายเปิด ครับเส้นทาง รถไฟสายสีแดงนี้นะครับ จากรังสิตไปบางซื่อนั้นมีความยาวประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับใช้เวลาวิ่ง จาก ต้นทางไปถึงปลายทางนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาในการวิ่ง เร็วมากนะครับ รถไฟใช้ความเร็วเต็มที่นะครับ ความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อไปนะครับ แล้วผมก็จะให้ท่านผู้ชม ดูวิวบรรยากาศนะครับ ที่อยู่ด้านนอกนะครับ เห็น เห็นวิว ด้านนอกนั้นโห ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะถ่ายท่านผู้ชมได้ ชมวิวที่อยู่ด้านนอก เห็นความสวยงามของบรรยากาศ อยู่ในมุมสูงนะครับ ที่ปกติแล้วเราก็จะ นั่งรถอยู่บนท้องถนนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวนะครับ ถ้าเรา ไม่ได้ขึ้นมาอยู่ในจุดสูง ตอนนี้ เรามีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ วิ่งอยู่มุมสูงสามารถที่จะมองเห็นวิว สองข้างทางได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าได้มีโอกาสนะครับ ตอนนี้ ทางรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ครับ เขายังเปิดให้บริการฟรีกับประชาชนทั่วไปเลยนะครับ ได้ข่าวว่าน่าจะถึง สิ้นปีนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว อยากจะมานั่งรถไฟชมบรรยากาศเหมือนผมนี่นะครับ ผมว่าตอนนี้เปิดให้บริการบริการประชาชนทั่วไปเลยนะครับ สามารถที่จะขึ้นรถไฟได้ ฟรีเลยนะครับ ตลอดเส้นทาง นี่ครับ ตอนนี้ ผมเข้ามา น่าจะใกล้ถึงสถานีบางซื่อแล้วนะครับ ก็จะเห็นวิว โอ้โห สวยงามเลยมากเลยนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ ซึ่งสถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นสถานี ที่จะเป็นจุดศูนย์รวมเชื่อมต่อ รถไฟฟ้า รถไฟ สายไกล รถไฟชานเมือง รถไฟ บี ที เอส นะครับ ที่อยู่จุดนี้จะมารวมอยู่ในจุดนี้เลยนะครับ ได้ทราบข่าวว่า สถานีกลางบางซื่อนี่เป็นจุด เชื่อมต่อ รถไฟ ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยนะครับผมว่าแบบ จะใหญ่ขนาดไหนอลังการขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปถึงแล้ว ผมก็จะพาชมบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันดูนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสในครั้งนี้นะครับที่ได้มาขึ้นรถไฟฟ้า อาพอดีก็ เห็นรถไฟวิ่งผ่านนะครับก็คิดว่าเฮ้ยเราขึ้นมาใช้บริการปรากฏว่า ทราบข่าวจากน้อง ที่เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ก็ยังเปิดให้ใช้บริการฟรีอยู่นะครับสามารถที่จะเดินทางไปที่ บางซื่อได้เลยนะครับแล้วก็เป็นศูนย์ที่ฉีดศูนย์กลางฉีดวัคซีน ที่ สถานีกลางบางซื่อเลยนะครับ ผมว่าประชาชนที่จะ เดินทางโดยรถไฟฟ้าสายสีแดงนี้ก็คงจะมีความสะดวกสบายเนี่ยมากขึ้นนะครับ ตอนนี้รถไฟก็ ลดลงมา ในระยะที่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับนี่ครับ ก็คงจะเข้าใกล้สถานี บางซื่อใกล้เข้าไปทุกขณะทุกขณะแล้วนะครับ ผมก็เป็น วันแรกและก็ครั้งแรกนะครับที่ได้นั่งรถไฟสายสีแดง จากดอนเมืองมาที่ สถานีกลางบางซื่อนี่นะครับ ก็ตื่นเต้นดีนะครับก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เป็นคนไทยนะครับที่ ได้ มีรถไฟฟ้าใช้นะครับ นี่ครับมาถึงแล้วด้านล่างนะครับ ที่ลานจอด รถไฟฟ้านะครับ กว้างขวางมากแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ โอ้โห กว้างขวางดีเลยครับ นี่ขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงอีกขบวนหนึ่งนะครับที่ว่ายังไม่ได้ ให้ใช้บริการนะครับตอนนี้ก็จอด นิ่งอยู่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับผมนั่งมาเนี่ยโหเงียบเลยนะครับอยากจะหลับเลยแอร์เย็นฉ่ำเลย แป๊บเดียวนะครับผมว่าใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับจากสถานีดอนเมืองมาถึงสถานีบางซื่อนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศโหเย็นสบายเลยนะครับ ผมว่า ประชาชนนะครับก็ยังไม่เยอะผมว่า น่าจะยังไม่ทราบหรือว่า หรือหรือว่าทยอยกันมานะครับหรือว่าช่วงนี้ยังไม่มีที่ว่าประชาชนจะเดินทางมาฉีดวัคซีนนะครับโดยที่จะต้องใช้รถ เดินทางโดยรถไฟฟ้านี้นะครับแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้ทราบ แล้วนะครับนี่ครับป้ายพิธีเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการนะครับระบบรถไฟฟ้านะครับรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะครับ เปิดเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับโดยนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับ ก็เริ่ม เปิดใช้บริการตั้งแต่วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาเลยนะครับครับเนี่ยผมจะพาออกมาชมบรรยากาศที่อยู่ด้านนอกนะครับของสถานีกลาง บางซื่อนะครับโอ้โหกว้างยาวมากเลยนะครับ เราดูด้านนอกจะเห็นว่าอลังการใหญ่โตมากเลยนะครับที่อยู่ด้านนอกนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศของสถานีกลางบางซื่อ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหลังผมก็จะเห็นว่าประชาชนที่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับก็จะเดินออกมาเพื่อที่จะเดินทางไปขึ้นรถบัสนะครับเพื่อที่จะเดินทางกลับ ไปยังบ้านของตัวเองนะครับ นี่ครับอาคารของ สถานีกลางบางซื่อนะครับ นี่ครับด้านหน้านั้นจะเป็นบริเวณที่จอดรถบัสนะครับที่จะรับประชาชนนะครับที่มาฉีดวัคซีนนะครับ โดยบริการฟรีนะครับช่วงนี้ ไปยังจุดต่างๆนะครับ สำหรับ ประชาชนนะครับทั่วไปแถวชานเมืองที่อยู่ตรงบริเวณไหนนะครับที่มีรถที่มีป้ายนะครับ ที่จะมา ที่บางซื่อนี่ครับสามารถที่ขึ้นแล้วก็เขาบอกว่าฟรีนี่ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มี ให้บริการอยู่หลายสายเหมือนกันนะครับ นี่ครับสถานีกลางบางซื่อนะครับโอ้โหใหญ่อลังการมากเลยครับ ถ้าเดินข้างนอกนะครับแดดร้อนๆอย่างนี้เดินมา ไม่กี่ร้อยเมตรก็เหงื่อแตกแล้วนะครับนี่ครับวิวสวยๆท้องฟ้าสีครามนะครับกับอาคารของสถานีกลางบางซื่อ ครับถ้าจากถนนไปนั้นก็จะเป็นทางรถไฟนะครับ สายเหนือสายอีสานนะครับตอนนี้ขบวนนี้กำลังจะเดินทางเข้าไปที่สถานี รถไฟหัวลำโพงนะครับครับท่านผู้ชมครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ